เคาทูได้รับการระบุว่าเป็นชายที่ร่างใหญ่และแข็งแรง แต่เป็นคนเรียบง่ายและจริงใจ จึงได้รับฉายาจากโจโฉว่าเสือโง่ หากพูดถึงองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์และแข็งแกร่งของโจโฉคงหนีไม่พ้นเคาทูอย่างแน่นอน แม้จะได้รับฉายาว่าเสือโง่ จากความตรงไปตรงมา แต่ความสามารถของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยสำหรับในเกม WTK นั้น เคาทูมาพร้อมกับความสามารถที่ดุเดือด สมกับฉายาเสือโง่ ที่จะทำให้คู่ต่อสู้ต้องคิดหนักเมื่อต้องรับมือ ความสามารถฆ่าเสือมือเปล่า ความสามารถนี้จะทำให้เคาทูเป็นตัวละครที่มีพลังโจมตีรุนแรงสุดๆ ในรอบการเล่นของเพื่อนๆ เมื่อถึงช่วงจั่วการ์ด ถ้าเพื่อนๆ เลือกที่จะจั่วการ์ดเพียงใบเดียว จากปกติที่จั่วได้สองใบ ความสามารถของเคาทูจะทำงานทันที หลังจากนั้นเมื่อเคาทูทำการโจมตี หรือท้าสู้ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยทันที เรียกว่ายอมเสียสละการ์ดหนึ่งใบ เพื่อแลกกับพลังทำลายล้างที่รุนแรงขึ้น นี่แหละคือเคาทูแห่งเกม WTK แล้วตัวละครอื่นๆ จะเล่นสนุกแค่ไหน ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้เลยนะ แล้วเจอกัน